โปรดสแกน QR Code สนับสนุนคนละเล็กละน้อย เพื่อให้ช่องของเรายังคงไปต่อได้ ขอบคุณค่ะ ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 วันพระขึ้น 15 ค่ำ เดือน 8 ปีมะเส็ง ตรงกับวันอาสาฬหบูชา คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน วันนี้ไม่เหมาะกับการตัดสินใจสำคัญในงาน คุณจะพบอุปสรรคที่ทำให้เกิดความเครียดในงานสูง ทำให้การตัดสินใจมีเกณฑ์ผิดพลาดสูง บางคนจะพบคู่แข่ง หรือถูกกลั่นแกล้งในงาน ซึ่งยังต้องใช้เวลาในการแก้ไขอย่างใจเย็น การเงิน การเงินของคุณวันนี้จะมั่นคง จากพื้นฐานทางอารมณ์ที่นิ่ง คุณสามารถจัดการสถานการณ์ที่ผันผวนได้อย่างมีวุฒิภาวะ ไม่หวั่นไหวง่าย แม้มีค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คาดคิดเข้ามา ก็มีสติในการรับมือ หากคุณมีแผนลงทุน หรือขยับขยาย ควรรอจังหวะที่เหมาะสมกว่านี้ เพราะแม้จะมีข้อมูลครบ แต่ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการลงมืออย่างจริงจัง ความรักและครอบครัว คนรักคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง ต้องพยายามทำความเข้าใจกัน เอาใจเขามาใส่ใจเราให้มาก จึงจะประคับประคองความรักให้ไปต่อได้ ส่วนคนโสด คุณตัดสินใจไม่ถูก เพราะจะมีคนที่คนถูกใจมากกว่าหนึ่งคน จึงทำให้คิดมาก บางคนที่คบซ้อน ก็จะยิ่งวุ่นวายใจ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความเข้มแข็งในการประกอบกิจการ ความอดทน และต่อสู้อย่างไม่ท้อถอย ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความรัก ความนับถือ และความสดชื่นในการทำงาน เวลามงคล 13:30 น.ถึง 15 น.คนเกิดวันจันทร์ การงาน คุณอาจจะเริ่มเบื่องานเดิม อยากจะออกมาทำงานในแบบที่คุณชอบ ซึ่งควรจะไตร่ตรองและพิจารณาให้ถี่ถ้วน และปรึกษาผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์ งานที่เกี่ยวกับเด็กจะโดดเด่น และคนที่รองานอยู่ วันนี้มีเกณฑ์ได้รับข่าวดี การเงิน การเงินได้โชคจากเครือญาติ ผู้ใหญ่ ผู้บังคับบัญชา ทั้งงานที่ทำอยู่ประจำ หรืองานพิเศษ ก็สร้างรายได้จำนวนมากให้กับคุณ มีความคล่องตัวทางการเงินสูง จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง งานปล่อยกู้ก็จะสร้างเงินให้กับคุณได้ดี ความรักและครอบครัว กับความรักแล้วนั้น ถือว่าเป็นวันที่ดีของคุณ เพราะคุณจะได้พบกับรักที่คุณตามหามานาน และมีเกณฑ์ว่าจะเป็นรักที่ยั่งยืนยาวนาน จะได้รับข่าวดีเรื่องคนรักที่จากกันไปนาน ส่วนคู่รักก็มีความสุขดี สีมงคล สีเขียว เสริมชื่อเสียงเกียรติยศ ความน่าเกรงขาม และความเคารพ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ความไม่หวั่นไหวต่อสิ่งทั้งปวง เวลามงคล 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันอังคาร การงาน งานไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเข้ามาท้าทาย แต่คุณก็สามารถจัดการได้อย่างเรียบร้อย ไร้กังวล งานที่ต้องเดินทาง การใช้ความสามารถในการประชาสัมพันธ์จะโดดเด่น คุณมีเสน่ห์ในวันนี้ จึงทำให้การติดต่อกับผู้คนราบรื่นเป็นอย่างดี การเงิน งานที่ต้องใช้ฝีมือ คืองานที่จะโดดเด่นทางด้านรายได้ในวันนี้ ผู้ที่เป็นช่างในแขนงต่างๆ จะมีเงินเข้าอย่างต่อเนื่อง และได้ค่าแรงสมดังหวัง และคุณจะมีโชคในการเก็งกำไรในหุ้น ทองคำ หรือมันนี่เกมอีกด้วย ความรักและครอบครัว ความรักในวันนี้ อาจมีเรื่องสะเทือนใจเกิดขึ้น คนโสด อาจพบเหตุการณ์ที่กระทบความมั่นใจ หรือรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่เริ่มต้น ไม่เป็นไปตามที่คาด คนมีคู่ ควรระวังคำพูดที่รุนแรงในยามอารมณ์ไม่มั่นคง การประนีประนอม อาจช่วยลดผลกระทบระยะยาวได้ สุขภาพควรระวังอาการที่เกี่ยวข้องกับหัวใจ ความดัน หรือความเครียดจากเรื่องส่วนตัว สีมงคล สีเขียว ส่งเสริมด้านสุขภาพที่ดี ความปลอดภัย และความปลอดโปร่งใจ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมเสน่ห์ ความเมตตา คนช่วยเหลืออุปถัมภ์ เวลามงคล 21 นาฬิกา ถึง 22 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน วันนี้ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า และคุณก็จะทำได้ดี ใครๆจะเข้ามาพึ่งพาอาศัยคุณในเรื่องการงาน เพราะคุณมีความสามารถในการแก้ปัญหา แถมยังสามารถทำหลายสิ่งหลายอย่างในเวลาเดียวกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ ที่ไม่ค่อยจะคงเส้นคงวาของคุณ จะทำให้คนไม่กล้าเข้าใกล้ได้ การเงิน งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ ค้าขายข้ามชาติ โดยเฉพาะพืชพันธุ์ธัญญาหาร ผลไม้ เครื่องอุปโภคบริโภค จะสร้างรายได้ให้กับคุณได้เป็นกอบเป็นกำ วันนี้จะมีโชคเรื่องเงิน ได้ลาภก้อนโตที่มาจากแดนไกล งานที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว ก็จะเริ่มทำเงินให้กับคุณได้มากขึ้น ความรักและครอบครัว ความรักในวันนี้อาจเต็มไปด้วยความรู้สึกอิ่มตัว หรือเหนื่อยล้า คนโสด เริ่มรู้สึกเบื่อความสัมพันธ์ซ้ำๆ และต้องการเวลาสำหรับตัวเอง ขณะที่คนมีคู่ เริ่มคิดถึงการเว้นระยะห่าง เพื่อทบทวนความรู้สึก แม้ไม่ได้หมายถึงการเลิกรา แต่เป็นจังหวะที่ควรนิ่ง และฟังเสียงหัวใจให้ชัดเจน สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ ได้รับความเมตตาจากคนทั่วไป ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความเข้มแข็งของร่างกายและจิตใจ สง่าราศี และความเคารพรัก เวลามงคล 7:30 น.ถึง 9 นาฬิกาคนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน วันนี้ให้ระวังการถูกโกง ไม่ควรลงทุนอะไรใหม่ๆ หรือขยายกิจการในวันนี้ คนที่ทำงานประจำ เบื่อเบื่อกับงาน ทำงานอย่างไม่มีแก่ใจ และมักจะเกิดปัญหาในงานจากคนใกล้ตัวที่คุณปฏิเสธไม่ได้ จำใจต้องยอมอย่างเสียไม่ได้ สร้างความลำบากใจให้กับคุณพอสมควร การเงิน คุณจะได้รับโชคทางการเงินจากคนรักคู่ครอง การเงินคล่องมือดี งานที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อน งานฝีมือ ของสวยงาม เครื่องประดับ ดอกไม้ จะทำเงินได้มากเป็นพิเศษ มีเกณฑ์ได้ซื้อของขวัญให้กับคนรักและคนในครอบครัว ความรักและครอบครัว วันนี้ความรักของคู่รักไม่ราบรื่นเท่าที่ควร อาจจะเกิดความเข้าใจผิด เกิดความหึงหวง หรือมีผู้ไม่หวังดีเข้ามาทำให้เกิดการหมางใจกันได้ ไม่ว่าจะกับคนรักหรือคนในครอบครัว จึงไม่ควรหูเบา คนโสด วันนี้ระวังถูกหลอก ถูกฉวยโอกาสทำให้เสียหายได้ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความเข้มแข็ง ความมุ่งมั่นพยายาม การงานประสบความสำเร็จโดยง่าย ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมสุขภาพ ความสุขสบายกายใจ และสง่าราศี เวลามงคล 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน วันนี้จะได้เข้าไปข้องเกี่ยวกับการตัดสินความ หรือแก้ปัญหาให้กับผู้อื่น หากคุณแก้ปัญหาด้วยความไม่ลำเอียง ใช้เหตุผลและความเมตตา จะทำให้คุณได้รับความนับถือและมีชื่อเสียง งานใดๆ จะต้องใช้เหตุผลและความถูกต้องเป็นที่ตั้ง ไม่หวั่นไหวกับคำติฉินนินทา การเงิน การเงินในวันนี้ คือการวางรากฐานให้แน่นก่อนขยายผล คุณอาจมีเกณฑ์ได้เงินจากการทำงานร่วมทีม หรือจากความสามารถที่คุณแบ่งปันให้ผู้อื่น วันนี้ยังไม่ใช่จังหวะของรายได้ก้อนใหญ่ แต่เป็นวันที่คุณควรวางแผนเรื่องเงินแบบละเอียด ทำบัญชีให้ชัด ร่วมมือกับคนที่มีแนวคิดทางการเงินในทิศทางเดียวกัน จะช่วยให้คุณไม่สะดุดในระยะยาว ความรักและครอบครัว คุณคาดหวังจากอีกฝ่ายมากเกินไป จึงทำให้ไม่ค่อยจะสบอารมณ์ เมื่อเขาไม่ทำตามที่ใจคุณคิด บางคนจะรู้สึกว่ารักและทุ่มเทให้กับเขา แต่กลับถูกตอบแทนกลับมาแบบไม่ได้รับความสำคัญ จึงทำให้น้อยอกน้อยใจ ในครอบครัวเองก็เช่นกัน คาดหวังมากไป ทำให้ต่างฝ่ายต่างไม่มีความสุขได้ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความสุขในชีวิตครอบครัว บริวารเชื่อฟัง ราบรื่นในการบริหารงานบุคคล ทิศมงคล ทิศใต้ ส่งเสริมความรัก ความเข้าใจในชีวิตรักและชีวิตครอบครัว เสน่ห์ และความเมตตา เวลามงคล 12 นาฬิกา ถึง 13 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันศุกร์ การงาน จะมีความก้าวหน้าในงานเป็นอย่างดี ยิ่งงานที่เกี่ยวกับการเดินทาง งานที่ต้องติดต่อทางไกล กับชาวต่างชาติต่างภาษา คนที่รองานอยู่ วันนี้ก็มีเกณฑ์ได้รับข่าวดี ได้งานใหม่ที่คุณพอใจ แต่บางที การตัดสินใจในงานของคุณก็ยังไม่เด็ดเดี่ยวนัก การเงิน การเงินมีทิศทางดีขึ้นอย่างชัดเจน เหมาะสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นธุรกิจ หรือเพิ่งฟื้นจากภาวะการเงินติดขัด สิ่งที่ลงทุนลงแรงไว้ก่อนหน้านี้กำลังเริ่มเห็นผลในเชิงรายรับ เป็นช่วงเวลาที่ควรใช้พลังบวกและความมั่นใจ นำพาโอกาสใหม่เข้ามา แต่อย่าลืมว่าคุณยังต้องบริหารรายได้อย่างมีวินัย เพื่อรองรับเป้าหมายในอนาคต ความรักและครอบครัว วันนี้ให้เปิดรับโอกาสใหม่ในความรักที่จะมาพร้อมกับความมั่นคงและความเป็นจริง หากคุณเป็นคนโสด จะมีโอกาสพบคู่ที่มีคุณภาพ หรือถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ ก็จะมีการสร้างพื้นฐานที่ดีและมุ่งมั่น ช่วยให้ความรักของคุณเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน สีมงคล สีชมพู เสริมโชคลาภ ความเป็นสิริมงคล ผู้คนเคารพ เพิ่มสง่าราศีและความเมตตา ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมบริวารรักใคร่ ว่านอนสอนง่าย และความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวและคนทั่วไป เวลามงคล 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน คุณอาจกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่รู้สึกไม่ปลอดภัยในงาน ไม่ว่าจะเพราะนโยบายองค์กรที่ไม่แน่นอน หรือความไม่ไว้วางใจที่เกิดจากความผิดพลาดเล็กน้อยในอดีต หากคุณเป็นพนักงานประจำ ควรเก็บหลักฐานการทำงานที่เป็นรูปธรรมไว้เสมอ และหลีกเลี่ยงการแสดงความเห็นในที่ประชุมโดยไม่จำเป็น สำหรับคนค้าขาย ให้ระวังลูกค้าที่มีพฤติกรรมไม่แน่นอน อย่าหวังยอดในระยะสั้น แต่ให้เน้นการสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวแทน การเงิน ความซื่อสัตย์และขยันขันแข็งของคุณ จะส่งผลให้คุณได้รับรายได้ตามที่หวัง มีรายได้เพิ่มจากเดิมในช่องทางใหม่ๆ บางคนจะได้ขึ้นเงินเดือน ได้เงินพิเศษ หากทำงานเกี่ยวกับการเงิน ก็จะยิ่งสร้างเงินให้กับคุณได้มากยิ่งขึ้น ความรักและครอบครัว คุณมีเกณฑ์ต้องเผชิญการสิ้นสุดความสัมพันธ์ที่จำเป็น แม้จะเจ็บ แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ ที่คุณสามารถเรียนรู้ได้จากความผิดพลาด คู่รักอาจต้องพูดคุยอย่างจริงจัง เกี่ยวกับความรู้สึกที่ถูกกดทับ คนโสด ควรใช้เวลาทบทวนใจตัวเอง ไม่ควรเร่งรีบเปิดรับความสัมพันธ์ใหม่ สุขภาพ ควรระวังอาการที่เคยถูกมองข้าม โดยเฉพาะอาการเจ็บปวดบริเวณหลัง คอ หรือระบบประสาท สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมอายุมั่นขวัญยืน ความสุขกาย และความสดใสร่าเริงใจ ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความกระตือรือร้น ความคิดสร้างสรรค์ และมุ่งมั่นในการงานต่างๆ เวลามงคล 22:30 น.ถึง 24 นาฬิกา